สวัสดีครับนักเรียน วันนี้วิชาสังคมศึกษาชั้นม.2 นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องการปฏิรูปด้านเศรษฐกิจในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับ รัชกาลที่ 5 ก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ พระองค์ท่านได้พัฒนาบ้านเมืองและก็ สังคมไว้มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รถไฟไปรษณีย์เลิกทาสนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปด้านเศรษฐกิจนะครับคุณครูจะให้นักเรียนชม นะครับ เพื่อจะได้เข้าใจ นะครับ ชมวิดีโอเพื่อจะได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะครับไปรับชมกันเลยครับ
ในสมัยรัชกาลที่ 5 ประเทศไทยเริ่มต้นพัฒนาทางเศรษฐกิจขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เพราะเป็นผลมาจากการติดต่อกับต่างประเทศอย่างกว้างขวาง โดยปัจจัยที่เป็นแรงผลักดันให้มีการปฏิรูปทางเศรษฐกิจมีดังต่อไปนี้ มีการปรับตัวเข้าสู่ความทันสมัยตามแบบตะวันตก เพื่อให้รอดพ้นจากการคุกคามของชาติมหาอำนาจตะวันตกนั้นจำเป็นต้องอาศัยเงินทุนเป็นจำนวนมหาศาล มิฉะนั้นการปฏิรูปจะดำเนินต่อไปไม่ได้ ดังนั้นการปฏิรูปเศรษฐกิจเพื่อให้รัฐมีรายได้เพียงพอต่อการปฏิรูปแผ่นดินครั้งใหญ่ จึงมีความเป็นอย่างยิ่ง ด้วยปัญหาการคลังที่ล้าสมัย ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประสบอยู่ในขณะเสด็จขึ้นครองราชย์จำเป็นจะต้องได้รับการแก้ไขโดยเร็ว เพราะไม่สนองตอบต่อนโยบายปฏิรูปแผ่นดินในทุกๆด้าน รัฐมีรายได้ไม่เพียงพอ เนื่องจากระบบการคลังขาดประสิทธิภาพรายได้ของรัฐมีทางรั่วไหลมาก ด้วยเหตุนี้จึงทรงปฏิรูปเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วน มีการจัดตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์โดยมุ่งหมายจะให้เป็นสถานที่เก็บรวบรวมพระราชทรัพย์ ซึ่งขึ้นอยู่ตามท้องพระคลัง จึงเป็นก้าวแรกของการปฏิรูปทางด้านการคลัง เพราะเป็นการเริ่มต้นรวมงานการเก็บภาษีอากรมาไว้ที่หอรัษฎากรพิพัฒน์เพื่อให้เก็บภาษีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตลอดจนวางระบบป้องกันการทุจริตของเจ้าพนักงาน เงินภาษีอากรทั้งหมดจะต้องถูกส่งไปเก็บไว้ในท้องพระคลังทั้งหมด ก่อนที่จะแจกจ่ายให้กรมกองต่างๆ ใช้ในกิจการของตน มีการประกาศใช้พรบกรมพระคลังมหาสมบัติ โดยจุดมุ่งหมายเพื่อจัดระเบียบราชการในกรมพระคลังมหาสมบัติให้รัดกุมยิ่งขึ้น โดยกำหนดวิธีการส่งเงิน รับเงิน ตรวจเงิน และการจัดลำดับตำแหน่งข้าราชการ รับผิดชอบงานในระดับต่างๆ ตลอดจนกำหนดระเบียบปฏิบัติของเจ้าภาษีนายอากร และผู้เกี่ยวข้องในการส่งเงินต่อพระคลังมหาสมบัติ การจัดระเบียบการคลังและจัดทำงบประมาณในครั้งนี้ ได้มีการแยกรายจ่ายส่วนพระองค์ออกจากรายจ่ายของแผ่นดิน หรือรายจ่ายเพื่อสาธารณะ และในพุทธศักราช 2441 ได้มีการแยกพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ออกจากทรัพย์สินของแผ่นดิน แล้วมอบให้พระคลังข้างที่เป็นฝ่ายบริหารพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ต่อไป และโปรดให้จัดระเบียบการจัดทำงบประมาณขึ้น จึงได้โปรดเกล้าให้ประกาศใช้พระราชบัญญัติวิธีการงบประมาณ เพราะแต่เดิมไม่มีการจัดทำงบประมาณรายรับรายจ่ายล่วงหน้า และต่อมาโปรดเกล้าให้จัดระเบียบการจัดทำงบประมาณขึ้น เพื่อเป็นหลักในการจัดสรรเงินให้แก่กระทรวงต่างๆ ให้เป็นสัดส่วนกัน การจัดระเบียบการจัดทำงบประมาณดังกล่าวทำให้รัฐบาลสามารถจัดพิมพ์งบประมาณรายรับรายจ่ายแผ่นดินขึ้นเป็นครั้งแรกในพุทธศักราช 2444 นอกจากนี้ยังมีการปฏิรูประบบเงินตรา ทรงเห็นความจำเป็นที่จะต้องปรับปรุงระบบเงินตราให้เป็นสื่อกลางในการซื้อขายที่ทันสมัย ดังเช่นที่ประเทศตะวันตกปฏิบัติกันอยู่ เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการซื้อขายยิ่งขึ้น โปรดเกล้าให้สร้างหน่วยเงินที่เรียกว่า สตางค์และจัดตั้งกรมธนบัตรเพื่อทำหน้าที่ในการออกธนบัตรให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอกรมหมื่นมหิศรราชหฤทัยทรงดำริที่จะจัดตั้งธนาคารของคนไทย เพื่อสนับสนุนการค้าและเศรษฐกิจของคนไทย ให้ก้าวหน้าทัดเทียมกับชาวต่างประเทศ จึงได้ทรงเริ่มต้นด้วยการจัดตั้ง บุคลับ บุ๊คคลับ และทดลองดำเนินกิจการภายในประเทศเท่านั้น ต่อมาเมื่อกิจการดำเนินไปด้วยดี และได้รับความเชื่อถือจากประชาชน จึงได้เปลี่ยนจากบุคลับมาเป็นแบงค์ใช้ชื่อว่าแบงก์สยามกัมมาจล มีนโยบายเช่นเดียวกับธนาคารต่างประเทศ นับเป็นธนาคารแห่งแรกของประเทศที่ตั้งขึ้นมาด้วยเงินทุนของคนไทย ต่อมาธนาคารได้เปลี่ยนชื่อเป็นธนาคารไทยพาณิชย์จำกัด